ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Love ที วี กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับคลิปสอนใช้งานแอป ไทยเดลี่ กันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เข้าสู่ตอนที่สามกันแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับตอนที่สามนี้นะคะ ก็จะพามา เอ่อ รู้จักกับวิธีการดูวิดีโอแบบดูได้ตลอดนะคะ ไม่มีจำกัดว่าต้องดูเป็นรายวันรายชั่วโมงนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกันว่าแบบจะต้องทำยังไงนะคะ แบบดูได้ทั้งวันเลยนะคะ ดูได้ตลอดดูได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ดูแล้วก็ได้เหรียญนะคะ ดูกันแบบทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ได้เหรียญเยอะๆกันไปเลยนะคะ ต้องทำยังไงนะคะ อันนี้ไม่มีจำกัดแน่นอน สามารถดูได้ตลอดแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เราเข้าแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ
แอปทางโปรแกรมเริ่มการทำงานระบบยอดไทยเดลี่การแตะสองครั้งเพื่อเปิดกำลังใช้ระบบและสาม
พอเข้ามาแล้วก็กดข้ามค่ะ ขั้นตอนเดิมเลย ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาขวางก็กด close ไปนะคะ ค่ะ พอเราเข้ามาในแอปแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่แท็บวิดีโอค่ะ
วิดีโอการแนะนำ
ค่ะ พอเข้ามาที่วิดีโอแล้วนะคะ มันก็จะมีวิดีโอเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขึ้นมา ให้เราเลือกสักวิดีโอหนึ่งนะคะ เลือกมาสักวิดีโอหนึ่งเราอยากดูวิดีโอไหนก็เลือกมาเลยนะคะ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า ยิ่งวิดีโอที่มี ความยาว แบบ เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งวิดีโอที่แบบยาวยาวมากๆอะไรอย่างเงี้ย สักหนึ่งหรือสองชั่วโมงเนี้ย เรายิ่งจะได้เหรียญเยอะนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีก็ดูวิดีโอที่มันแบบ ไม่ไม่ยาวไปก่อนนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่ามันบางทีมันมีวิดีโอที่แบบ ยาวหนึ่งถึงสองชั่วโมงกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ ถ้าหากว่ามันมีก็ เข้าไปดูกันวิดีโอนั้นเลยนะคะ เพราะว่า มันได้เหรียญเยอะนะคะ ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกวิดีโอกันนะคะว่าจะดูวิดีโออันไหน
มันจะหกมิลสนิทกับแฟนกับเพื่อนตอกย้ำความสนุก เอส วี หนึ่ง มันจะหกมิลสนิทกับหนึ่งร้อยหก เอส คอลเลคชัน เอส ศูนย์ เอส วี สี่สิบหก เอส วี ซ้ายสระอีบ้านสระอีที่ใหม่ก็ไรประโยชน์กับเร่ร่อนทำงานที่ดูถูกหกสิบเจ็ด เอส วี คอลเลคเอศูนย์ เอส วี ยี่สิบสาม เอส วี ซ้ายความเชื่อสั่นคลอนไม่ไหวตอกย้ำความสนุกเผยบ้านไร่ ที พี เอ็น อาร์ เอ
ก็จะม
ศูนย์เอสวี
ี วิดีโอก็จะมีพวกแบบ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้
วิดีโอละคร
สระอีบ้านสระอีที่
วิดีโอ อาหาร แล้วก็ วิดีโอ อ่า ข่าวนะคะ ก็มีวิดีโอ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าวิดีโอหลักๆก็จะมีพวก อ่า อาหาร ละคร ข่าว อะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งวิดีโอนี้ก็มาจาก YouTube ค่ะทุกคน ก็เป็นวิดีโอจาก YouTube เลยนะคะ โอเค งั้นเราจะขออนุญาตเลือกมาสักหนึ่งวิดีโอก็คือวิดีโอละครนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ คือ เราต้องดูไปแล้วก็ทำการบันทึกไป แต่ว่า เราไม่แน่ใจว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้ ปล่อยไปแล้ว ไม่สามารถที่จะดูได้หรือว่า เกิดปัญหาเกี่ยวกับทางลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ต้องขออภัยสำหรับตอนที่สามด้วยนะคะ ค่ะก็ พอเจอวิดีโอที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เรากด เข้าไปเลยค่ะ เราจะดูก็ จิ้มเข้าไปกดเข้าไปเลย
เดี๋ยวป้าช่วยนะคะ ไม่ต้องไปให้พ้นหน้าฉันเลยไป
หกสิบเจ็ด เอส วี แชร์
งั้นเราขออนุญาตเบาเสียงก็แล้วกันนะคะ
เพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้ปัดและไปทางขวาเพื่อดูและแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้
เป็นการเบาเสียงลงก็แล้วกันเนาะ
ไปทางขวาเพื่อดู
อ่า ทีนี้นะคะ พอเรา ได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วนะคะ จิ้มเข้ามาแล้วนะคะ ก็ อ่า ให้เรา กดตรง มุมขวามือบนค่ะ จะเป็นการหมุนวงล้อค่ะ หมุนวงล้อเหมือนกับตอนที่สองเลยนะคะ อ่านข่าวนะคะ แต่ว่าการหมุนวงล้ออันนี้นะคะ จะไม่ต้องใช้สองนิ้วถูขึ้นถูลงเหมือนกับ อ่านข่าว อันนี้ก็คืออยู่โฟกัสอยู่ตรงนั้นแล้วก็กด กดไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะตรง ถ้ามันตรงมันก็จะขึ้นมาบอกเรานะคะ ว่าเราได้รับเหรียญกี่เหรียญนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามากดกันเลย
ไทยเดลี่ ไทยเดลี่ดูวิดีโอเพื่อรับอีก
นี่ค่ะ พอเรากดแล้ว
ดูวิดีโอเพื่อรับอีกสามสิบเจ็ดเหรียญอาร์โลส
เราก็ตรงเลยค่ะ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้ใช้ปัดขึ้นและไปทางขวาเพื่อ
พออันนี้ อันนี้กดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะ
สามสิบแปด
ได้รับ สามสิบแปด เหรียญนะคะ ก็แล้วแต่คนบางคนก็ต้องกดบ่อยๆ หมุนบ่อยๆ ก็ถึงจะตรง แต่บางคนก็เนี่ยค่ะ กดรอบเดียวก็ได้เลย ทีนี้ให้เรากด close ไปค่ะ พอกด close ไปแล้วนะคะ ก็ให้ เรา ทำแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ หมุนกดหมุนวงล้อเหมือนเดิม แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าวิดีโอจะจบ พอวิดีโอจบแล้วก็ เปลี่ยนวิดีโอใหม่ค่ะ เปลี่ยนวิดีโอใหม่แล้วก็ ทำแบบนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็น วิธีการง่ายๆเลยนะคะ
ไทยเดลี่เอสแถบทางหน้าแรก
ก็โฮมมาค่ะ
เริ่มการ
สำหรับ ตอนที่สามนี้แบบถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ นำมาสอนกัน เพียงเท่านี้นะคะ เรามาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้ มาต่อกันตอนที่สี่ ตอนที่สี่จะพามาทำอะไรก็ รอติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ ติดตามขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณ ทุกๆการรับชมนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าจะคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆนะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ของเอเอรายได้ครับปากครับ ไอที่ ไอที่สามเรคอร์เดอร์ปุ่ม